นี่คือต้นว่านขันหมากเศรษฐีครับ ที่อยู่อยู่บนยอดเขาครับ เป็นลูกแล้วด้วยมีลูก มีปลีครับ ว่านขันหมากเศรษฐีเขาจะงอกอยู่ในแง่ ในซอกหินนี่แหละครับ นี่ก็เป็นลูกเป็นลูกแล้ว เป็นเครือเลยครับ ผมค่อยๆขึ้นไปนะครับ เป็น เป็นดงเลยครับ ค่อยๆขึ้นไปนะครับ ขออนุญาต ปู่ย่าเจ้าที่เจ้าทาง ครับ อยู่ทั่วไปครับบน บนหน้าผาครับ เยอะมากข้างบนนี้ พี่ได้นำพาเรามาครับ